ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของหลวงปู่สวง อี พี หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ตอน ออยเตียนสรูล ออยเพิ่มพูน บายตึกเจีย หลวงปู่สวง ท่านมีวัดปฏิปทาที่แปลก ที่คนทั่วๆไปอาจจะไม่เข้าใจ แต่สำหรับผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมนั้น เมื่อได้เห็นวัดการปฏิบัติของหลวงปู่แล้ว ก็จะทราบว่า นี่คือแนวทางการละโลก เหนือสมมุติ หลวงปู่เคยพูดเสมอว่า ท่านอยู่ไปทั่วจักรวาล ไม่มีวัดอยู่ ซึ่งหลวงปู่ต้องการจะบอกให้ทุกคนรู้ว่า การที่คนเรามีความยึดมั่นถือมั่น ในสถานที่ อาหาร ทรัพย์สมบัติ เราก็จะถูกพันธนาการ กักขังด้วยความคิดของเราเอง แต่สำหรับพระผู้ละโลกแล้ว จะไม่มีอะไรเป็นของใคร ทุกอย่างไม่ใช่ของของเรา สรรพสิ่ง ล้วนพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน แม้ว่าในวันนี้ หลวงปู่สวงได้ละสังขารไปนานกว่ายี่สิบกว่าปีแล้ว แต่ในความเป็นจริง หลวงปู่ ก็ยังคงอยู่ และอยู่ในทุกที่อย่างอิสระ ซึ่งเราเห็น และสัมผัสได้ จากเรื่องราวปาฏิหาริย์ต่างๆที่เกิดขึ้น และหลวงปู่ ยังคงให้ความช่วยเหลือลูกหลานอยู่เสมอมา แม้กระทั่งภาพถ่ายของหลวงปู่สวงทุกภาพ ถือว่า เป็นของศักดิ์สิทธิ์ ตามความรู้สึกของคนทั่วไป ชาวบ้านต่างก็รู้กันดีว่า การถ่ายภาพหลวงปู่ทุกครั้ง ต้องขออนุญาตหลวงปู่ก่อนเสมอ เพราะไม่อย่างนั้น จะถ่ายไม่ติด และกล้องอาจจะเสียได้ หลวงปู่สวง ปกติแล้ว ท่านจะไม่ค่อยให้หวยกับใครตรงๆแต่คนจำนวนมาก ก็มักจะนำกริยาต่างๆของท่าน ไปตีเป็นตัวเลขเอาเอง มีอยู่ครั้งหนึ่ง หลวงปู่สวงได้มาหาหลวงพ่อสร้อย ที่วัดเลียบราชบำรุง มีคนมารอกราบไหว้หลวงปู่มากมาย ส่วนมาก ก็จะมาด้วยเหตุผล เพราะอยากได้เลขเด็ดจากหลวงปู่ และในครั้งนี้ หลวงปู่สวง ได้ยื่นปากกาให้ลูกศิษย์ท่านหนึ่ง แล้วหลวงปู่ ก็บอกว่า เออเออ เขียนเลขอะไรก็เขียนไป ลูกศิษย์ท่านนั้นก็เขียนอย่างงงๆและแล้ว ความอัศจรรย์ก็บังเกิดขึ้น เพราะงวดนั้น สลากกินแบ่งรัฐบาล ออกเลขตามที่ลูกศิษย์ท่านนั้นได้เขียนไว้ เป็นเรื่องแปลกอีกเรื่องหนึ่ง ที่ไม่น่าจะเป็นไปได้ แต่ก็เกิดขึ้นแล้ว ทุกครั้งที่มีคนถูกหวยมาก จะมีสิ่งหนึ่งที่บรรดาลูกศิษย์ทั้งหลายสังเกตเห็นได้นั่นก็คือ เท้าของหลวงปู่จะบวม แดง และมีแผลเกิดขึ้น โดยที่ไม่ทราบสาเหตุ แล้วหลวงปู่ ก็จะเป่าขาตนเอง หรือบางครั้ง ก็ให้คนที่อยู่ใกล้ๆเป่าให้ท่าน ซึ่งต่อมา หลังจากที่รางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลออกไปเรียบร้อยแล้วประมาณ สองสาม วันเท่านั้น อาการต่างๆที่เกิดบนเท้าของหลวงปู่สวง มันก็จะหายไปเอง และก็ดูเหมือนกับว่า มันไม่เคยเกิดขึ้นกับหลวงปู่เลย นี่ ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่แปลก ที่เกิดขึ้นกับหลวงปู่ หรืออาจจะคิดอีกแง่หนึ่งว่า ทุกครั้ง ที่ลูกศิษย์ตีเลขแล้วนำไปซื้อจนถูกกันมากมาย ทำให้หลวงปู่ ต้องมาชดใช้ด้วยอาการที่เกิดขึ้นเพื่อแลกกับโชคลาภ ที่มอบให้กับลูกศิษย์ เรื่องนี้ หลวงพ่อสมเพชรเจ้าอาวาสวัดป่าพลานเพชร ก็เคยได้เล่าให้ฟังเช่นเดียวกัน มีหลายคนพยายามที่จะขอเรียนวิชากับหลวงปู่สวง แต่หลวงปู่ท่านก็ไม่เคยรับใครเป็นศิษย์ จะมีก็แค่หลวงปู่ พาไปเดินธุดงค์กับท่าน ให้ได้ไปพบกับสิ่งเร้นลับมากมาย ส่วนเหตุผลหลักๆที่หลวงปู่ไม่อยากสอนให้ใครๆนั้น หลวงปู่เคยพูดว่า วิชาพวกนี้เรียนแล้วจะจน ทำมาหากินไม่ขึ้น แม้แต่เหล็กไหล หลวงปู่สวงท่านก็มี หลวงปู่จะฝังเอาไว้ในตัว เมื่อมีใครขอหลวงปู่ หลวงปู่จะบอกว่าให้ใครไม่ได้ เพราะหากว่าคนที่ได้ไปแล้ว ประพฤติตนไม่ดี ก็จะทำมาหากินไม่ขึ้นอีกเช่นเดียวกัน ทั้งหมด ก็ขึ้นอยู่ที่บารมี ว่าในอดีตชาตินั้น เราได้สะสมบุญบารมีมามากน้อยเพียงใด ในชาตินี้ เราก็จะได้นำเอาบารมีของเรามาใช้ในชาตินี้ แต่ถ้าเรามีแต่กรรมชั่ว ในชาตินี้ เราก็ต้องก้มหน้ารับผลกรรมที่ติดตัวเรามา เพราะฉะนั้นในชาตินี้ ตราบใดที่เรายังมีลมหายใจ จงมุ่งมั่น ทำแต่กรรมดี อย่างน้อยอาจจะได้เห็นในชาตินี้ ขอให้พวกเรา ยึดตามหลวงปู่ ที่ไม่ยึดติดกับอะไร ไม่ใฝ่หา อยู่อย่างพอเพียง ยิ่งในช่วงนี้ เราจำเป็นต้องระวังตัวเป็นอย่างสูง เพราะภัยจากไวรัสที่เราไม่เห็นตัว อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เรา ไปไม่ถึงความฝัน จงเชื่อมั่น และศรัทธาในตัวหลวงปู่สวง อย่างน้อยๆ ก็ทำให้เรา คลายจากความเครียด ขอให้ท่าน ยึดถือศีลปฏิบัติธรรมในกรอบของกรรมดี สวดมนต์ไหว้พระทุกวันอังคาร ตามรอยหลวงปู่ แล้วท่าน จะพบว่า ปาฏิหาริย์มีจริง แล้วสักวันหนึ่ง ท่านอาจจะต้องเอาข้าวหลาม เอ็มร้อยห้าสิบ นมข้น น้ำตาลสด ไปถวายปู่ เราจะรอวันนั้น วันที่ปู่ มักจะชอบพูดบ่อยๆว่า ออยเตียนสรูน ให้ทานแล้วมีความสุข
มีการทำบุญก็คือ หลักๆก็เป็นการบูชา ดอกไม้ธูปเทียน
ครับ
ขันห้าขันแปดแล้วก็ นมัสการขอพรหลวงปู่สวง
ครับ
แล้วก็ทำบุญตามอัตภาพก็มี บูชากระเบื้องเพื่อมุงหลังคา เราก็ทำบุญตามกิจกรรมต่างๆนอกจากนั้นก็ ถ่ายชีวิตโคกระบือซึ่งซึ่งก็เป็นหลัก แล้วก็ โดยทางมูลนิธิเราได้ดำเนินการ มอบ ถ่ายชีวิตโคกระบือให้กับพี่น้องประชาชนอย่างน้อยๆก็ปีละสองครั้ง แล้วก็มีการมอบทุนการศึกษาให้กับ นักเรียนนักศึกษา ทุกปีปีละสองครั้งเช่นเดียวกัน
ก่อนจากกัน อย่าลืมช่วยแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวง ให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวัง ไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กัน หลวงปู่สวงอาจจะช่วยให้เขาผู้นั้น เจอหนทางออกที่ดี และประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืม กดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ